เมื่อวันที่ 14 มกราคม 2564 กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 นำโดยท่านสน.ผ่องพันธ์แพงบุตรดี และสน.จารุรัตน์ราชชมพู และประชุมชี้แจงเกี่ยวกับการขับเคลื่อนโรงเรียนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ SLC กับคณะครูโรงเรียนบ้านหนองกุงธนสารโสพล และได้ออกประเมินห้องเรียนคุณภาพ ระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาพข่าวเบญจวรรณศรีดาธรรม และดิฉันชยาธรธิระเจริญธาดา นักข่าว NKTS News รายงานค่ะ